เรื่องนี้มากับน้ำน้ำมาเรื่องก็มามาเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรินทร์นิ่มนวลนะครับ เป็นเจ้าที่ดับเพลิงของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ มีน้ำท่วม ซึ่งมีชุมชนหนึ่ง โดนน้ำท่วมประมาณครึ่งหลัง
ช่วงน้ำท่วมบ้านนี้เจอหนักครับฝาทะลุไปทั้งบานเลยครับ สองคนผัวเมียเนี้ยก็กำลังจะรักกันเลย
เมียจ๋าขอชื่นใจหน่อยนะ คิดถึงจังเลย
โอ้ยจะบ้าเหรอน้ำท่วมบ้านโหว่อย่างเงี้ยจะทำได้ไง
ฮะฮะ เอา อ๋อ
เออถูกต้องมีเหตุผลมากคุณเมียฝาบ้านโวขนาดเนี้ยมันจะลมโชยไปหรือเปล่า
เอางี้เดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มา
เอาเอาแกจะออกไปไหนอะ เฮ้ยอะไรลอยน้ำมาวะน่ะ
ไอ้ ใช่เลยนั่นมาแล้วโอ้ฝาบ้านลอยมาพอดีเลย
แจ๋วเลยพอดีพอดีเลย
เลย โว้ย
โชคดีอะไรอย่างนี้
น้องจ๋ารอพี่แป๊บหนึ่ง หมดก็อ้างเลยนะเพราะว่าเราอ่ะมีฝาบ้านแล้ว
เฮ้ย ศพจะเผาอยู่แล้วฝาโลงมันหายไปไหนวะเนี่ย
เอาก็น้ำมันท่วมฝาโลงมันเลยลอยหายไป
เอางั้นก็ไปหาซะ
เอาก็ไปด้วยกันสิ
ไปไป
เฮ้ยไม่น่านะแต่น่านะน่าจะใช่เลยล่ะ ฝาโลงลอยไปอยู่ฝาบ้านตาคนนั้นนี่หว่า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไปเลยเอาไปเลย
เออใช่เลย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงข้างในเขากำลังแสดงความรักกันอยู่เฮ้ยอย่าดึงนะเว้ย ดึงแล้ว นั่นไงตกใจเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยอย่างกับหนังกลางแปลง
ไอ้บ้าไอ้แก้มไปไอ้นรกคนที่เรียกกับฝาบ้านกันไปทำไมวะ
นี่มันฝาโลงนี่มันฝาโลงไอ้มาแปะไว้ทำไมเนี่ยไอ้บ้า
ฝาโลง
เออ
ฮะแกเอาฝาโลงมาทำฝาบ้านเหรอไอ้ชั่ว
โอ้ยโดนไปโอ้เสร็จกันจบซะละไม่นึกอะสิว่าจะจบอย่างนี้แต่แหมไม่มีโอกาสบ่อยๆนะมีฝาโลงมาปิดรังรักเนี่ยเก๋ว่ะ
ลอยน้ำมาฝาบ้านหลุดมาทำฝาบ้านเฮ้ย ไอ้นี่มันฝาโลงศพนี่ว่าเรื่องนี้ฝาเป็นฝาโลงศพ
ผู้หญิงเอาใจยากเนอะเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็ถีบ
ขอขอบคุณคุณวรุณธรนิ่มนวลเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครเจ้าของเรื่องเอาฝาโลงมาทำฝาบ้าน